แล้วรู้ป่ะว่าผู้ชายที่นักมายากลนี่ใคร
ใครคะ
ไม่ทราบ
ตอนยังหนุ่มอยู่ผมยังไม่รู้จัก
คือใครคะ
เดวิดคัปเปอร์ฟิลด์
อ๋อ นั่นเองก็คือ
ครับนี่คือแรงบันดาลใจผมผู้ชายคนนี้ผมตามหาทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
มันจะมี convention ทุกปีผมจะไปต่างประเทศทุกปี
ค่ะ
ค่ะ
ในงาน convention นักมายากลนะครับผมเข้าห้องนี้เขาออกไปไม่เจอกันทุกครั้งเลย
สวนกัน
ค่ะ
2001 มาเมืองไทย คุยกันถึงเรื่องนี้นะครับรถไฟปีศาจนี่แหละครับ
ค่ะ
อ๋อ
เขา
เขาไม่คิดว่าเราจะได้ดูตรงนี้ของเขา
บอก อย่างนี้เลยตกใจ
เรายังจำ
ค่ะ
ว่า
ได้
ผมไม่ได้พูดโกหก
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้มาโมเมไม่ได้เพราะเขาเป็นคนแสดงด้วยเขาตกใจเลยครับฮะนี่คือแรงบันดาลใจนะครับผมก็บอก you are my hero เขาก็โอ้ยิ้ม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อืม
ใหญ่เลย
พอหลังจากที่คุณฟิลิปเริ่มรู้ตัวแล้วว่าชอบในเรื่องของมายากลเนี่ยแล้วเริ่มฝึกอะไรเป็นอย่างแรกคะ
อะตอนนั้น
โรงเรียนมายากลก็ไม่มีสมัยนั้นใช่ไหม
อือหือ
ใช
บุกเบิกเอง่เรียนรู้เองเลย
ค่ะ
ก็มีตามห้างครับเขาขายอยู่
ค่ะ
อ๋อ
ก็ไปซื้อของตามห้าง ฝึกเองเลยไม่มีใครสอนฝึกเองเลยพอปลายปี
ค่ะ
2025 ฟิลิปเป็นแชมป์คนแรกของประเทศไทยเลย
นี
นะครับ
่
เขาแข่งขันเลยมามืดนะครับใช้ชื่อฟิลิปเลยไม่มีใครรู้จักเล่นกลก็ไม่มีอะไรเลยมีชุดเด็ดก็คือเนรมิตไพ่แค่นั้นเองนะครับแต่เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
คนที่แปลกบ้านเราช่วงนั้นยังไม่มีใครเล่นนะครับ
ค่ะเดี๋ยวลองโชว์ที่เราเริ่มฝึกเองครั้งแรกนิดหนึ่งได้ไหมคะที่ว่าใช้ลูกบอลลูกอะไรเงี้ยลองโชว์นิดหนึ่ง
อ๋อบอลก็อาจจะกำลูกบอลนะครับแล้ว
ค่ะ
หายอะไรอย่างนี้
อ๋อ
หยิบมาอะไรอย่างนี้นะฮะอย่างนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่ได้ยากหรืออันนี้ที่ชอบมากคือลูกบอลวิ่งได้แบบนี้ฮะ
นี
เหมือนมีแรงดึงดูดเลยเนาะ
่
ครับปุ๊บเข้ามานะครับ
ค่ะ
ฝึกนานไหมคะลูกบอลเนี่ยที่ฝึกอยู่อันแรก
แล้วก็ลูก
ก็ใช้เวลาไปนี้เป็นความสามารถนะครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
นะ หูคมจังเลยผ่าครึ่งเดียว
เป่าหน่อยเป่าหน่อย
อ่ะนี่เห็นไหม โอ้โหเก่งจริงๆเห็นบอกว่า
เออวันหลังเอาคุณแอร์ไปเป็นแบบว่านิดนึงสิเออ
เป็นลิซ่าได้ไหมลิซ่าสองได้ไหมคะ ใส่ชุดหูกระต่ายอะไรเงี้ย
เดี๋ยว ก็ขายงานกันระเบิดหรอก
เราคงมีงานโชว์กันทุกวันเลยนะ
โอ้
ค่ะ
คะ
แอนฟิลิปอย่างเงี้ยโห
อ๋อ